สวัสดีครับ วันนี้มาส่องลูกมหาชัยสีนาคนะครับ เป็นปลาป่าพัฒนามหาชัย เป็นปลากัดป่าพัฒนาสีสันนะครับ เต็มหลังบ้านเลย เรียงกันเป็นแถว อันนี้ผมเพาะในรังโฟมเล็กนะฮะ รังโฟมเล็กมาก แต่ลูกปลาจัดว่าเยอะอยู่นะฮะ ถ้ามองตอนกลางวันเนี่ยมองด้วยตาเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นร้อยนะฮะ น่าจะเป็นร้อย เทคนิคในการเพาะในรังโฟมเล็กๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาบอกในคลิปหลังว่าผมทำยังไง ถึงจะให้ได้ลูกปลาเยอะๆนะฮะ อันนี้เรามาส่องลูกปลากันก่อน นะฮะ ตอนนี้ลูกปลาอายุประมาณ 15 วันนะฮะ 15-18 วันนี่แหละ ประมาณนี้ ก็เยอะอยู่ น้ำก็ยังไม่ได้เปลี่ยนฮะ เดี๋ยวรอให้เขาโตกว่านี้อีก เดี๋ยวมาดูพ่อมันนะฮะ พ่อมันเจ้าตัวนี้ แหละ มาลุ้นลูกมันอีก 2 เดือน ว่าจะออกมาประมาณไหนสวยหรือเปล่า แต่พ่อเขาก็ มาร์กก็ดีอยู่นะ สีก็เข้ม จัดว่าสวยใช้ได้เลยครับผม ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอน วิธีการเพาะในรังโฟมเล็กๆ เพาะยังไงให้ได้ลูกปลาเยอะๆ วันนี้สวัสดีครับ